ยิ่งใหญ่กับอลังการขนาดไหนพี่เก้าวันนี้
ก็ ทางเดินยาวดีนะพี่ <laughs> ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเอ๊ะทางเดินยาวขนาดนี้ทำท่าอะไรดีอะไรเงี้ย
อืม เออแล้วปีนี้นอกจากเรื่องที่ซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่
ค่ะ
เรามีผลงานอะไรบ้างที่กำลังจะ
ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยววิ่งงานไปตีใหญ่เรื่องดาวโจรต่อค่ะฝากดูด้วยนะคะใน Netflix ค่ะ
อ่า อ๋อ
<laughs>
จริง
กลับมาที่เรื่องนี้ก่อนค่ะซีรีส์เราตอนนี้กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ดีมากๆเลยค่ะโหแบบ
ครับ
จะบอกว่าฝากทุกคนดูด้วยนะคะวันพฤหัสนี้นะคะ episode 6นะคะ Love Design รับรักออกแบบนะคะก็
ความเข้มข้นจะมี
สนุกแน่นอน
ความเข้มข้นใด
จะจิกหมอนจะฟินจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมีดราม่านิดๆไม่ขมมากอยากให้ทุกคนดูจริงๆค่ะก็จะได้แบบ
อืม
relax กัน
เออ
เดี๋ยวนี้แรงบันดาลใจให้เราออกแบบไหมแบบว่ามีแบบว่า
มีนะ
เออ
มีคนแบบอย่างเมื่อกี้เดินผ่านแฟนคลับก็บอกว่าออกแบบบ้านให้หนูหน่อยก็เลยถามว่านี่จะ renovate บ้านหรือจะสร้างบ้านใหม่
เออ
แล้วเราทำให้ไหม
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
อืมอ่ะกับคู่ของเราเจนเย่เป็นไงบ้างเพราะว่าเจนเย่เนี่ยพูดถึงพี่ก้อยเอ้ยพี่ก้าวบ่อยมาก
ค่ะ
เห็นนะพี่ พี่เห็นพี่ก้าวบ่อยมาก
น่ารักค่ะน้องน่ารักตอนนี้กำลังแบบไปเที่ยวพักผ่อนอยู่เลย
เรื่องร่วมงานกับซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นยังไงบ้างครับพี่ด้วยความมันเป็นแบบเราเล่นยูริเรื่องแรกกันทั้งคู่ด้วย
จริงๆตอนแรกก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาเข้าคู่กันก็รู้สึกว่าแบบมันลงตัวมากเลยเพราะว่าแบบน้องก็ทำงานมานานเราก็ทำงานมานานมันก็เลยมีการแบบรับส่งกันค่อนข้างเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เรียกว่า smooth ไม่ค่อยไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วมันมีเรื่องที่พอดแคสต์เรื่องหนึ่งที่เจนเย่บอกว่าแบบเหมือนว่าพี่ก้าวไม่ติดเรื่องแบบความรักแบบว่าจะเป็นเพศไหนอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ช่วยอธิบายอันตรงนี้ให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนที่เราอัดพอดแคสต์กันนะคะก็เจนเขาก็แบบถามจริงๆคือเคยถามตั้งแต่แบบวันครั้งแรกที่เจอกันอะไรอย่างเงี้ยว่าพี่ชอบผู้หญิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดในใจว่าเอ๊ะเจอกันครั้งแรกแล้วแบบ
อ่า
ถามคำถามนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยตกใจนิดนึงอะไรจริงๆคือไม่ได้อยากให้คนโฟกัสว่าจะต้องเป็นเพศอะไรอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีกับ คนที่ เรารู้สึกดีด้วยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็ว่ามันเป็นแบบนั้นแหละมนุษย์มันก็ มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบ แบ่งแยกอะสำหรับเก้านะสำหรับเก้านะเพราะว่าจริงๆเก้าก็ เคยเรียนหญิงล้วนด้วยแล้วก็เจอเพื่อนๆที่เขาก็มีความรักหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้แบบ โฟกัส กับบุคคลหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือแค่แบบ เหมือนเรารู้สึกดีก็คือรู้สึกดีนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราได้ถามเจนเย่กลับไหม <laughs> คำถามเดียวกัน
ไม่ได้ถาม
เออ
ไม่ได้ถามกลับค่ะก็แบบอ๋อโอเคตบตอนนั้นก็ไม่ได้ถามกลับเลยอะ
อืม ชิวๆไปแล้วแบบ
ชิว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 
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังแบบว่าในการตั้งคำถามนี้ในพอดแคสต์
จริงจริงๆเราเล่าให้พี่พิธีกรฟังค่ะว่าเออเนี่ยแบบตกใจเหมือนกันเพราะว่าครั้งแรกเจอกันแล้วแบบเจนเย่ถามคำถามประโยคนี้ขึ้นมาเลยแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีใครถามเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่เคยมีใครถามเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเล่าถึงความประทับใจซึ่งกันและกันละกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหนูก็แบบแชร์ว่าเออเนี่ยประทับใจเขามันไม่เคยมีใครถามเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มันเป็นครั้งแรกแล้วก็ specific มากๆเลยว่าเฮ้ย you อย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วรู้สึก stun ไหมเพราะก็อย่างที่บอกมันไม่เคยใครถามพี่เก้าเลย
ก็อึกนิดนึงแล้วก็คิดในใจว่าเอ๊ะถ้าตอบอะไรแล้วแบบน้องจะกลัวเราไหมเราจะกล้าแบบเหมือนแบบมันเรียกว่า comfort ในการเล่นกับเราไหมถ้าแบบเราจะได้ร่วมงานกันในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบคิดนิดนึงแต่ก็เลือกที่จะตอบตามที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออจริงๆเราไม่ได้เรียกว่าความรักก็คือความรักแหละเออไม่ได้มานั่งคิดว่าอะไรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
ประมาณนี้
และส่วนตัวล่ะตอนนี้หัวใจเป็นยังไงบ้าง
ก็ว่างค่ะก็ทำงานค่ะตอนนี้
โฟกัสงานเป็นหลักเหรอ
ใช่เป็นงานเป็นหลักค่ะตอนนี้
ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอตอนนี้
ไม่มี
พอเห็นโฟกัสงานแล้วคือปลายปีงานฉ่ำมากวันนี้กี่งานข้อความเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ ใช
มั่นออกมาแบบงานติดติดกันซีรีส์ติดกันผลงานใดๆ
มีได้อีก
มีได้อีกหรอ
มีได้อีก
เอาดีๆไม่เราร้อนเงินไหมหรือยังไง
จริง ไม่ได้ร้อนเงินนะแค่คิดว่าแบบเฮ้ยเราก็ น่าจะ อีกแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบอีกเรื่องหนึ่งของพลังชีวิตก็ ขอตั้งใจทำงานนิดนึง
แสดงว่าคือหลังจากนี้ตั้งแต่ปลายปีไปเนี่ยเราก็ปีหน้าลากยาวไปจะเห็นหน้าเก้าแบบ
โอ้ยสาธุเลยค่ะ
ทุกแพลตฟอร์มอะไรไหม
ก็ดีค่ะ ถ้าแบบมีติดต่อมาก็ จะดูค่ะ
เออชอบทำงาน
ใช่ชอบทำงาน
มีบทอะไรในใจไหมคะนอกจากหนังอินดี้ที่เราเคยบอกว่าเราอยากเล่นอินดี้ไปแล้วมันยังมีอะไรที่แบบ
ก็อยากเล่นแบบ เป็นแบบเหมือน จิตจิตนิดนึงเป็น thriller ไอชอบซีรีส์เรื่อง You มากเลยถ้าใครเคยดูใน Netflix อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบเหมือน stalker นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็อยากเล่นเป็นผู้หญิงที่ชื่อ Love ในเรื่องซีรีส์ You
ค่ะ
อะไร อะไร อะไร
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะที่เราบอกว่าแบบตอนนี้อยู่ในช่วงของ social detox มีเวลาเล่นโซเชียลเป็นเวลาใดๆเออยังไงบ้างจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คืออะไรเราไปเจออะไรมา
ค่ะ ใช่ใช่ ไม่เกี่ยวอะเจออะไรมาหรอกแค่รู้สึกว่าตอนเนี้ยแบบทุกอย่างมันข่าวสารมันค่อนข้างเร็วไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนเงี้ยแล้วก็เสพข้อมูลเยอะมากจนตัวเองอะสมาธิสั้น ก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ได้แล้วต้องแบบโฟกัสกับตัวเองให้มากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเวลาเราไถโซเชียลไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ยก็เลย limit เวลาตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยประมาณนั้น
แสดงว่ามันมีณตอนนั้นเราต้องทำอะไรอยู่สักอย่ บอกเออไม่ได้แล้วสมาธิสั้นหรือว่าจำหมดหรืออะไรยังไงชีวิตประจำวันเริ่มเปลี่ยนเริ่มรวนไหมหรือยังไง
มันเป็นเรื่องของการนอนที่
เออ
คือเวลาหนูจะนอนเงี้ยเวลาคนเราจะนอนมันจะต้องแบบ cool down นิดนึงใช่ปะแล้วพอเราเล่นมือถือไปสักประมาณแบบ5 ทุ่มเริ่มเที่ยงคืนเริ่มอะไรเงี้ยมันไปไกลแล้วแบบเหมือนสมองมันแบบยังคิดเรื่องราวต่างๆในโซเชียลอยู่อะข่าวสารต่างๆเรื่องนู่นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องนู่นการเมืองบันเทิงอะไรเต็มไปหมดเลยใช่ปะแล้วสมองมันประมวลอยู่มันก็ไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็เลยทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่เราก็เลยแบบว่าเอ้ยหยุดโซเชียลถ้าเวลาเท่านี้ปุ๊บมันตัดแอปเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าแอปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
วันหนึ่งเล่นโซเชียลทั้งหมดทั้งมวลสำหรับเราเนี่ยกี่ชั่วโมง
ไม่ ตอนเนี้ยน่าจะประมาณ3 ถึง 4 ชั่วโมง
อ่าไม่เกินสี่ประมาณนี้
ต่อวัน ประมาณนี้ ก็ถือเยอะแล้วมั้งเยอะไหมไม่รู้
โอเค มีอะไรไหม
ปรึกษาอะไรกันอะ
โอเค
ปรึกษาอะไรกัน
การขอนิดนึงล่าสุดมันมีคลิปภาพออกมาที่ถูกโยงว่าเหมือนเราไป เดินที่ไหนกับซีพี่ซีพฤกษ์
ไม่ใช่เก้า
เออเราบอกเลยใช่ไหม
เป็นเรา
อ่า
ไม่มีก็ว่าเรื่องนั้น ก็เห็นนะก็เห็นพี่ซีแถลงแล้วนี่พี่ซีชี้แจงว่าเป็นเพื่อนเขาที่มหาลัยป่ะเออ
เรางงไหมว่าอยู่ดีๆทำไมมันมาถึงเราได้
ก็เห็นอยู่แล้วก็งงเหมือนกันแต่ว่าก็ค่อนข้างเข้าใจเพราะว่าตอนที่เราเล่น MV พี่เขาอะค่ะก็มีแบบเหมือนเป็น anti-fan หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเข้ามาเป็นคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นทางแบบ inter fan มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เหมือนเขาก็เหมือนเป็นคู่จิ้นนะเนาะมันก็จะแบบเหมือนพอเล่นกับผู้หญิงก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพี่ซีก็แบบ direct มาหาว่าแบบเออขอโทษนะที่ทำให้แบบ เป็นอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เพิ่งล่าสุดก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าแบบมีคนแบบเหมือน fake news ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นเรา
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ
แล้วเราตกใจไหมแบบเฮ้ย มันเหมือนตรงไหนอะไรยังไง
หนูยังไม่เห็นคลิปเลยเอาจริงแต่ว่ารู้แค่ว่ามีคน mention มาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหนูไม่เห็นคลิปนะแต่หนูเคยเห็นว่าแบบ พี่ซีลงใน Instagram มั้งคะว่าแบบชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเพื่อนเขาเรื่องเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยที่พี่ซีไปส่งขึ้นรถอะไรสักอย่างบ้างหนูไม่แน่ใจแต่หนูไม่เห็น
อ่า
ยืนยันว่าไม่ใช่เรา
เออ
ไม่ใช่หนู
อ่าโอเ
โอเคคร
ไม่ใช่
คขอบคุ
ับ
หนู
ณค่ะ
ค่ะ
เจสันก่อนครับ
คลิปคือยังไงอะขอดูดิ
มีมากเลยดีคน เสิร์ชเร็ว เสิร์ชเร็ว